สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ เป็นวันหยุดพักผ่อน ทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ วันนี้คิดว่าฝนอีก 5 นาทีน่าจะตก ทั้งฝนทั้งลม สวัสดีวันเริ่มต้นของต้นเดือนนะคะ เป็นไงเนาะทุกคน ต้นเดือนแล้วมีใครดวงดีบ้างนะ วันนี้หวยออกที่เมืองไทย ขอให้ทุกคนถูกลอตเตอรี่นะคะ ถูกหวย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันพักผ่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ดูอาการฝนนะคะ เรามีนัดสามนัดนะคะวันนี้ แล้วเราจะไปข้างนอกได้ไหมเนี่ย เห็นไหมคะ เริ่มจะตกแล้วนะคะ ฝน ทั้งฝนทั้งลม วันนี้มีต้องไปจ่ายตลาด ตลาดวันเสาร์ที่ข้างบ้าน ทุกวันเสาร์เราต้องไปจ่ายตลาดนะคะ ไปหาซื้อผักสดๆ ก็เริ่มจะมาแล้วนะคะฝน แต่ว่าวันนี้เราก็จะไปงานขาวดำด้วยนะคะ แล้วจะไปได้ไหมเนาะ ถ้ามาอย่างเงี้ย แต่เป็นงานที่สำคัญเราก็ต้องไปนะคะเพื่อนๆ มันก็เริ่มลงมาแล้วนะคะฝน ต้นไม้ต้นนี้สวยไหมคะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นะคะ นี่ เวลาทั้งฝนทั้งลม มันย้อยน่ากลัวนะคะ แต่มันก็สวย มันก็ดูแปลกๆ ดีนะคะ นี่คืออากาศตอนเช้าเช้า เห็นไหมคะ วันนี้ไป คิดว่าจะไปทำธุระเสร็จ แล้วก็จะ วันนี้มีสามงานนะคะ วันนี้ต้องไป แต่ว่าเราคงไปไม่หมดทั้งสามงานนะคะวันนี้ แล้วค่อยทยอยแบ่งไป ตอนเช้าๆ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็นั่งดื่มกาแฟ ชม บรรยากาศข้างนอก ครึ้มฝนมาอีกแล้ว แต่ไม่ถึง 5 นาทีค่ะ เขาก็ตกแล้ว มีนกด้วย เห็นไหมคะ นี่คืออากาศตอนช่วงเช้าๆ ในเช้าตรู่นะคะ เนี่ย ปกติจะไม่ตื่นแต่เช้านะคะ แต่ว่าเราก็โอเค มีอะไรที่ต้องทำเราก็ต้องพยายามตื่นแต่เช้าให้ได้ เห็นไหมคะ นี่ก็บรรยากาศข้างนอกก็สวยงาม ตามท้องเรื่อง ที่เมืองไทยฝนตกไหมเนาะเพื่อนๆ แต่ถ้าฝนตกมันก็อากาศมันก็เย็นดีนะคะ อากาศมันก็เย็นดี แต่ว่าตรงกับวันที่เราต้องไปทำอะไรธุระอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากให้ฝนตกนะคะ เพราะช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็จะอยู่แต่ในบ้านนะคะ แล้วก็นั่งดื่มกาแฟที่เก่าเวลาเดิมของเราก็ที่ตรงนี้แหละนะคะ นั่งดื่มกาแฟ ชมบรรยากาศข้างนอก ก็ไม่มีอะไรที่จะทำแล้ว เพราะช่วงนี้ก็ฝนมาบ้างไม่มาบ้าง แล้วก็ทำอย่างนี้ของเราไปเรื่อยๆ นั่งชมวิว ดื่มกาแฟ อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ วันนี้เป็นหวัดเหมือนเดิมนะคะ ช่วงเช้าจะเป็นหวัดทุกวัน เพราะเราเป็นโรคภูมิแพ้ แต่เราก็มีทั้งยากินแล้วก็ยาพ่นนะคะ มันก็ทำให้เราแบบอาการเริ่มดีขึ้น ทุกเช้า คนที่เป็นภูมิแพ้นี่จะรู้นะคะว่าตอนเช้าๆจะเป็นยังไง ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ฝนมาแล้วนะคะ มาแล้ว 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 แล้วก็ตามนี้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ดูคลิปให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ